Good morning, everyone. Welcome back to our English with Teacher Mome. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สาม ที่น่ารักทุกคน Today we are going to learn about Welcome to Asian country. Before we go into the lessons, please open your book on page seventy-four. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาลูกๆนะคะ มาเรียน Asian Country อีกเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ใครสังเกตได้บ้างว่าตัวนี้คืออะไรคะ ตัวนี้คือการละเล่นใช่ไหมอ่าการละเล่นพื้นเมืองต่างๆของเขานะคะ อันเนี้ยเดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะมาจะมาดูเนื้อหาของเรานะคะ teacher จะพานักเรียนนะคะไปดูเกี่ยวกับคำศัพท์ในบทนี้กันก่อนนะคะ ใน Asian Country กันก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยว teacher จะขึ้นคำศัพท์ให้ทุกคนนะคะ แล้วเราก็อ่ะมาเขียนคำศัพท์กันก่อนนะคะ เด็กๆวันนี้ teacher ได้เตรียมคำศัพท์ไว้ให้เราแล้วนะคะ เป็นสำอ่าเป็นคำศัพท์สำหรับอ่าบทเรียนนี้เลยนะคะ ชื่อว่า playtime นะคะ playtime playtime คืออะไรเอ่ย playtime ก็คือเวลาเล่นนะคะอ่ะตัวนี้ teacher เตรียมให้ทั้งหมด สิบสาม สิบสาม คำศัพท์นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านแล้วก็ฝึกพูดไปพร้อมๆกันนะคะอ่ะแล้วก็นักเรียนที่อยู่ทางบ้านของเรานะคะ ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ตัวนี้นะคะ ลงไปในสมุดของเราให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ teacher นะคะจะมาอธิบายรายละเอียดว่าเขาเล่นอะไรกันนะคะ ส่วนวันนี้เรามาเรียนคำศัพท์กันก่อนนะคะอ่ะคำที่หนึ่งคำว่า playtime playtime ตัวนี้แปลว่าเวลาเล่นนะคะอ่ะตัวนี้แปลว่าเวลาเล่น คำที่สอง great ดีมาก fun สนุกสนาน bar เครื่องกีดขวาง jump over กระโดดข้าม touch แตะหรือสัมผัส hold จับหรือยึดไว้ bump ชนหรือกระทบนะคะ lose พ่ายแพ้ ground พื้นดิน cross ข้าม line เส้น catch จับนะคะอ่าตัวนี้เดี๋ยวจะพานักเรียนอ่านอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ทุกคนนะคะ อ่านตาม teacher ฝึกอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ จะมีทั้งหมด สิบสาม คำศัพท์ของเราวันนี้นะคะอ่ะ playtime playtime เวลาเล่น Great, great ดีมาก Fun, fun สนุกสนาน Bar, bar เครื่องกีดขวาง Jump over, jump over กระโดดข้าม Touch แตะหรือสัมผัส Hold จับหรือยึด Hold จับหรือยึด Bump ชนหรือกระทบ Lose, lose พ่ายแพ้ Ground พื้นดิน Ground พื้นดิน Cross ข้าม Cross ข้าม Line, line เส้น Catch, catch จับ อ่า ตัวนี้นะคะก็จะเป็นงานของเราสำหรับวันนี้นะคะ teacher จะให้เรานะคะจดคำศัพท์แล้วก็คำแปลนะคะ ลงไปในสมุดของเราให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่า Welcome to Asian Country sixตัวนี้นะคะ เขาพูดเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้าง ที่แน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ จะเป็นการละเล่นพื้นเมืองที่เราเห็นกันอ่ะเดี๋ยว teacher จะขึ้นหน้าจอคำศัพท์ไว้ให้ก่อนนะคะ ก็จะเป็นการละเล่นพื้นเมืองนะคะ จะมีเกมที่มีชื่อว่าพิโกะ มีเกมลูกซองที่นิกนะคะอ่าเป็นต้นนะคะ ก็จะมีของประเทศอะไรบ้างคะ ฟิลิปปินส์แล้วก็เมียนมาใช่ไหมคะอ่ะน่าตื่นเต้นตื่นตามากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยว teacher จะพานักเรียนนะคะ ไปรู้จักกันนะคะในคาบถัดไปนะคะ ส่วนวันนี้นักเรียนจดคำศัพท์ให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆลงไปในสมุดของเรา งานสำหรับวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ That's all for today. See you again next time. Bye bye ค่ะ.